เจริญ ห้า สิงหาคมซ้ายมือ Muangfahlek Keatwichean ขวามือศรราม ส.อุดมสรพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน เริ่มต้นครับเราได้ชมกันยกที่หนึ่งเลยนะครับมวยคู่นี้นี่ได้รับการ ลงคะแนนเสียงนะครับในการพิจารณาจัดอันดับมวยของเวทีราชดำเนินให้เป็นคู่มวยดุเดือดประจำเดือนกรกฎาคมครับ กางเกงสีแดงนะครับ Muangfahlek Keatwichean เดินครับ ฮุกทีหนึ่งอัปเปอร์คัตยิงหมัด เมืองฟ้าเล็กนี่ มวยนี่อาวุธครบเครื่องนะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจเนี่ยเหลือเกินอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตมาดูสักสามสี่บัตรอัปเปอร์คัตศรรามพยายามดักเหมือนกันเอาแล้วครับศรรามมวยซ้ายเมืองฟ้าเล็กมวยขวา ชื่อนี่หล่อจริงๆครับศรรามพระเอกยอดฮิตครับโอ้ยโอ้โหเป็นชุดครับไหวไม่ไหว ดูครับนี่คือคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์นี้ครับ และเป็นคู่มวยดุเดือดประจำเดือนของเวทีราชดำเนินจากการจัดอันดับครั้งล่าสุดหมดยกที่หนึ่ง โอ้โหดูครับเมืองฟ้าเล็กในมวยกระดูกดีกว่าครับจิ้มหมัดเป็นชุดเลยครับแม่ต่อยได้สวยครับเป็นลักษณะของมวยหมัดอาชีพเลยครับอือหือศรราม เกือบหล่นนะครับอือหือโดนเยอะจริงๆครับ แม่ถ้าหัวใจไม่มั่นคงนี่ไปเลยนะครับ Muangfahlek Keatwichean ในมวยยโสครับยโสธรศรรามมวยขอนแก่น หมดยกที่หนึ่งแม้ว่าศรรามจะโดนเมาไปเลยครับแต่ว่าผู้ชมเชื่อในความสดและความรุ่งของเขาก็ยังเสมอศรรามอยู่ครับ ยกที่สองชมกันต่อโดนอีกแล้ว เมืองฟ้าเล็กเนี่ยมาผ่านของหนักของแข็งมาเยอะกว่าแทง เมืองฟ้าเล็กในปีนี้อายุยี่สิบสองครับศรรามอายุสิบเก้า เดินครับ โดนก็เดินครับ อือโดนอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ย ต้องถอยมามีต่อยบนต่อยล่างนะครับ เลือดกำดาวทะลักแล้วนะครับศรราม ว่าเป็นมวยที่ชกนี่ลงทุนเหลือเกิน เมืองฟ้าเล็กนี่ชกคุมก็เป็นบู๊ก็ดีนะครับ ดูครับหมัดอือหือ ดูครับหมัดเคาะด้วยนะครับอ้าวดูต่อยเตี้ยไปเหมือนกันครับเมืองฟ้าเล็กทำท่าเตี้ยอ้าวแล้วครับนี่แหละครับ โอ้โหมวยคู่นี้อือหืออ้าวอ้าวอ้าวยังมึนอยู่ครับ โอ้โหเอาคัดสู้อีกแล้วอือหือโอ้โหมวยคู่นี้ ชกกันหน้าหวาดเสียวจริงๆครับดูครับ อือหือ วางแข้ง นี่ครับคู่มวยดุเดือดประจำเดือนกรกฎาคมของเวทีราชดำเนิน โอ้โหเจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่เอาแล้วครับบวกศอกเอามี ยักเงี้ยงปลาด้วยนะครับเมืองฟ้าเล็ก อืมหมดยกที่สอง โอ้โหมวยคนนี้ผู้ชมปรบมือให้ตลอดเลยครับพอหมดยกดูนะครับ ว่าเมืองฟ้าเล็กโดนเข้าเหมือนกันเตี้ยเลยนะครับจิ้มหมัดสวยนะครับอืดูอัปเปอร์คัตเป็นชุดของเมืองฟ้าเล็ก แม่แต่ว่าพอตัวเองโดนเตี้ยเหมือนกันจะฟันศอกไม่ถนัด เออ ดูนะครับอัปคัตเคาะนะครับเคาะนำทางแต่ว่าโดนลูกนี้ครับอือหือเตี้ยไปเลยครับ สองหมัดเกือบหล่นเหมือนกันดูครับอือหือ แม่โชคดีของเมืองฟ้าเล็กที่ศรรามนั้นมีซ้ายข้างเดียวครับขวานั้นไม่ค่อยแม่นแล้วก็ไม่หนักดูครับมีซ้ายข้างเดียวขวานั้นเอาไว้เคาะเท่านั้นเอง หมดยกที่สองก็ยังเสมอศรรามครับ ยกที่สามราคาไม่ไปไหนเลยครับเพราะว่ามวยคู่นี้นี่มีสิทธิ์นับมีสิทธิ์น็อกกันได้ทุกวินาทีต่างคนต่างมีโอกาส ราคาก็เลยไกลไม่ได้ครับมวยแบบนี้นี่โอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ยกที่สามแทง ว่ามวยคู่นี้นี่ชกกันเจ็บนะครับเจ็บมากเลยครับ ไอ้คำว่ามวยคู่นี้ชกกันเจ็บไม่ได้หมายถึงว่าไอ้คู่อื่นชกไม่เจ็บหรือยังไงบางทีก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับมวยประเภทจังหวะฝีมือนี่ชกกันก็ไม่ค่อยเจ็บมากแต่ว่ามวยบู๊แบบนี้ ชกแล้วนี่ระบมไปทั้งตัวครับ วางข้างวางข้างเตะแรงเหลือเกินอ้าวแล้วครับคืนมาเหมือนกันโอ้โห ดึงตัวหลบซะบ้างครับรับมากๆมันไม่ไหวจิ้มท้อง มวยคู่นี้ชกกันแรง แล้วเมืองฟ้าเล็กเนี่ยก็กระดูกกระดีแกผ่อนเป็นครับ อ้าวแล้วครับตุยทองแล้วมาหูโอ้โห อือหือหมัดอัปคัตหมัดหน้าเนี่ยน่ากลัวมากดูสิครับอือหือดูโอ้ย ว้าโอ้โหเจาะยางด้วยอือหือมีทุกอย่างครับล่างบนศรรามก็ทนเหลือเกินดูครับฟื้นแล้วครับวางข้างบ้าง โอ้โหมวย ชกกันเหลือเกินจริงๆครับมวยคู่นี้ วางแข้งโอ้ยิงหมัดไม่เข้าไม่เข้าอือหือ ศรรามนี่ท่าทางเด็ดเดี่ยวจริงๆครับ ลูกกระดูกลูกแม่นนั้นเป็นรองแต่ว่าหัวใจนั้นเหลือเกินโอ้โหโดนอีกแล้ว วางแข้งดูครับอืมเมืองฟ้าเล็กนี่วางนิ่มๆแต่แน่น ศรรามเดิน จิ้มผิดอีก ผ่อนหนักผ่อนเบาก็อยู่ที่เมืองฟ้าเล็กครับอืมมีบีบมีคลายโดนทีหนึ่งหมุน วางแข้งวางแข้ง คืนแข้งเตะต่อยด้วยนะครับเตะแล้วต่อยตามอือ จิ้มหมัดเอาแล้วครับโดนเต็มเต็ม วางแข้ง อืมมวยคนนี้ ชกกัน อำมหิตจริงๆครับอืออาวุธแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่อือดูครับเล่นกันเรียกว่าไม่เอาถึงตายแต่ว่าเฉียดเฉียดพิการทีเดียวหมดยกที่สาม แหมกรรมการนี่ยิ้มมีความสุขเพราะว่าไม่ต้องเร่งไม่ต้องเตือนไม่ต้องอะไรสิ่งดูครับดูอัปคัตหมัดซ้ายครับหมัดหน้า แหมเป็นหมัดหงายอัปคัตหงายยาวๆด้วยครับ อือหือดูครับ ซ้ายหงายขวาคว่ำซ้ายหงายขวาคว่ำแล้วเจาะยางด้วยอือหือ เห็นแล้วระบมเลยครับมวยคนนี้นี่ วางแข้งคืนมาครับตอนปลายๆ สังเกตนะครับกรรมการดูอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรเลย มวยชกกันอย่างนี้กรรมการบอกแหมห้ามง่ายไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องตะโกน จิ้ม ไม่เข้านะครับ หมดยกสามครับเมืองฟ้าเล็กได้เปรียบ สองหนึ่ง แล้วครับเพราะว่ายกสามนี้ได้ชัดเจน ยกที่สี่ครับชมกันต่อ จิ้มมัด วางแข้งวางแข้ง วางแข้ง อือหือเตะกันแรง วางแข้งแล้วครับศรราม วางแข้งจิ้มหมัดจิ้มหมัดอือหือ โอ้โหหน้าตาเนี่ยระบมหมดเลยนะครับ มีแฟนในตื่นเช้าในแฟนจำไม่ได้เลยนะครับ น่าจะบวม วางแข้งโอ้ยเจาะยาง ศรรามก็ไม่สิ้นความพยายามครับแม้ว่าคราวนี้จะเป็นรองหน่อยๆแล้วโดนเข็น วางแข้งอีกแม่แก รับเยอะครับอืดูครับ มั่นใจในท่าทรหดของตัวเองครับ ชกแล้วแหมไม่บังเลยครับ เขาเตะมาก็รับกันเต็มๆวางแข้ง อือดูสามแข้งครับไม่ใช่เบิ้ลครับนี่ triple เลยครับ วางแข้งไถไหมไถไหมวางแข้งติดแข้ง แทง โอ้โหดูครับแข้งขวาของเมืองฟ้าเล็กนี่เตะแม่นจริงๆครับ ไม่จะเตะพร่ำเพรื่อครับ ดูครับมาศรรามนี่แกลมซะเป็นส่วนใหญ่ดูครับลมอีกแล้ว จั่วลมตลอดดูครับ จิตใจดีมากครับแต่ว่าจังหวะและกระดูกนั้นเป็นรอง จะเงื้อโอ้โหโดนอีกแล้วครับ จิตใจนั้น เรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์วางแข้ง เมืองฟ้าเล็กยกนี้ผ่อนได้เยอะทีเดียวครับ วางแข้งดูครับเตะขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาดูครับ มายกนี้นี่ เกือบจะ ลดเดินทางเดียวครับอ้าวแล้วครับพยายามจะเบิ้ลแข้งเหมือนกัน ศรราม รับเยอะไปครับ จิตใจดีเกินไปบางครั้งเลยนักมวยนี่ต้องรู้จักกลัวซะบ้างครับไม่กลัวซะเลยเนี่ย เขาเตะมารับหมดโอ้โหดูครับเตะมานี่รับหมดเลยครับ จิตใจนั้นเหมือนจะทนได้แต่บางทีร่างกายมันก็เริ่มจะช็อตช็อตช็อตสุดท้ายก็หมดไปเองดูครับโดนแล้ว โดนโอ้โห เดินเหมือนเดิมครับ ถีบเอาครับพยายามจะเตะเหมือนกันโดนอีก จิ้มหมัดฮุกทีหนึ่ง เอาแล้วครับเริ่มจิ้มได้บ้างแล้ววางแข้งไม่เข้า เมืองฟ้าเล็กหมุนออกไปหมุนวางแข้ง ยืนยับจิ้มหมัดไม่เข้านักครับยกบังเอาแล้วครับรู้จักบังซะบ้าง โดนไหมโดนไหมเขี่ยข้างล่างไม่โดน จิ้มหมัด ไม่สิ้นความพยายามครับ ดูลักษณะมวยนี่ไม่น่าจะเป็นมวยบู๊และมวยท่าโทขาดนี้สำหรับศรรามหมดยกที่สี่ ผิวเลยว่าเป็นนักมวยผิวเนียนแล้วครับว่ากันอย่างนั้น เมืองฟ้าเล็กในหมุนเป็นวงกลมนะครับผ่อนหนักเป็นเบา ดึง วางแข้ง โดนนะครับอย่างนี้ ดูครับเตะขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาเข้าหมด หมดยกที่สี่เมืองฟ้าเล็กได้เปรียบเจ็ดหนึ่งครับ สามก็ดีสี่ก็ได้เยอะยกสุดท้าย เอาละครับคว้าเขี่ยข้างล่างเมืองฟ้าเล็กเริ่มจะชกสบายแล้วครับกอด ศรรามทำไงครับ ศรรามจะต้องนับหรือน็อกครับถึงจะชนะ ดูครับโดนอีกแล้วเป็นชุด หมุนวนครับเมืองฟ้าเล็กไม่แลกไม่ปะทะรู้ว่าตัวเองนำคะแนนนำโดนหมัดทีนึงจิ้มหมัดคว้าเอวแม่แท็กเป็นรักบี้เลย ดูเหมือนว่าภาพประเจียดที่โคนแขนของเมืองฟ้าเล็กนั้นอของศรรามมันลูดมาที่ข้อมือแล้วนะครับ ทางซ้ายครับฮุกทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็กได้พิงเชือกแล้วถีบนะครับป้องกันตัวแล้ว ป้องกันตัวแล้วครับ หมุนออกมา แม่ศรราม รับเยอะแล้วครับ มวยนี่ต้องรู้จักป้องกันตัวบ้างอย่าไปมั่นใจว่าตัวเองแหมทนได้ทนไหวใจมันได้ครับแต่ว่าร่างกายมันอื้อหือดู เจาะยางอีก จิ้มแทง ถีบ <laughs> เล่นแบบกังฟูไฟติ้งเลย หันไปมองเวลาครับเมืองฟ้าเล็กดู scoreboard ว่าใกล้จะหมดหรือยังชักจะเหนื่อยแล้ว จิ้มหมัดไม่โดนฮุก ศรรามเดิน ระฆังหมดยกยังไม่ดังก็ยังไม่ท้อแท้ท้อถอย หมดยกสุดท้าย ก็เมืองฟ้าเล็กผู้ชมปรบมือให้ครับและวันนั้นโปรโมเตอร์ครับคุณชูเจริญระวีอารามวงศ์ก็เลยทิปไปคนละห้าพันเพราะว่าชกประทับใจเหลือเกิน เมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร ก็ถือว่าเป็นคู่มวยดุเดือดแห่งเดือนกรกฎาคมของวิทยา